ต่วใหญ่เปล่าเอ้ยอย่างอลักก็ไปอ,อยู่ันวะเยี่ยวกับธรรมศาสติบ้านนายต่ำเคยนะอเล็กแค่อย่างอาเล็กลูกปขัวป่าไว้ห้ดดี้วะเออโหพอดิปนปดุกนาเหลไวไวือห่วย อ,อัดตัวิ่งอ้อใช่พักเยอะเยอะอือหยาติดแซบอืมนอหยามาแล้วจ้าลูกเมียลงมาให้กำลังใจปุ๊บกระมานปั๊บสั่นตัวเอ้ยเอาตัวง่ายๆได้ไปนั <Okay. S 1> นญาง่ายทำขาจุ่มแซบขนาด จุ่มลวกก้อยใหม่ๆหวานแซบจัวอวหวานแซบจั๊วพอปั่นขาวจัววแซบเจี๊ย